เขาไปเจอปลาชนิดหนึ่ง ปลาชนิดนี้นะคะ ชื่อว่า snailfish ไปเจอลึกลงไปในทะเลประมาณ 7.7 กิโลเมตรค่ะ
อือหือ
มันซีดขนาดนี้เลยน้องออน
คือมันอยู่ลึกมากต้องบอกว่าเป็นลึกที่สุด
มันไม่มีแสงส่องลงไปนะ
ใช่ค่ะ ลึกที่สุดแล้วนะคะ ดรอลัน เจมิสัน แห่ง Ocean Lab เนี่ยของมหาวิทยาลัยอาเบอร์ดีน เป็นหัวหน้าโครงการเขาก็เปิดแถลงต่อสื่อมวลชนบนเรือฮากุโฮมารุนะคะซึ่งเป็นเรือวิจัยของญี่ปุ่น บอกว่าการค้นพบครั้งนี้เนี่ยไม่เคยมีใครคาดคิดหรอกค่ะว่าจะมีการค้นพบปลาในความลึกขนาดนี้ คือลงไปที่ก้นคูหรือว่า Japan Trench ในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยเป็นแท่นวางกล้องหรือว่า lander ใช้เวลาถึง 5 ชั่วโมง
โอ้
อุปกรณ์ทุกชิ้นถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ทนแรงกดดันถึง 8,000 ตันต่อตารางเมตรเพราะมันอยู่ลึกมาก
คือขนาดอุปกรณ์ขนาดมนุษย์อยู่ยาก
ค่ะ
แต่ปลาพวกนี้สามารถมีชีวิตอยู่ใต้ทะเลที่ลึกมากขนาดนี้ได้
ใช่
แล้วก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เราไปเจอสิ่งมีชีวิตที่นั่นด้วย
เออแต่พี่โอ๊ตช่างสังเกตมากคือมันสีซีดจริง ๆ ด้วยนะ
มันเป็นแบบนี้นะ
อ๋อ
เหมือนเวลาเราอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะโดเรมอนน่ะจำได้ไหมที่มันลงมหัศจรรย์ใต้ท้องทะเลลึกก็จะมีปลาที่มันมีแสงอยู่ที่หัวแล้วก็บางตัวมันก็จะซีดๆเดี๋ยวอันนี้เป็นสมมุติฐานสัตว์สิวันมาจากโดราเอมอนนะคะ
ค่ะ เออ เออค่ะ ค่ะ